หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหน
สวัสดีค่ะ ซินจียูอีซินนี่หัวฉายอ่างปองตัวต่อกายในเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ เจอกับบุโกะกับรายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้จะพามาซื้อซาลาเปา ซึ่งถือว่าเป็นของไหว้มงคลกับซาลาเปากวางเจา สูตรเบตง
นี่คือร้านซาลาเปากวางเจาที่ยกความอร่อยต้นตำรับแท้ๆมาจากเบตงค่ะ เอามาขายที่โชคชัยสี่โดยเฮียอ้วนคนนี้ล่ะค่ะ เฮียอ้วนขายซาลาเปามา ยี่สิบ กว่าปีค่ะ โดยเฮียอ้วนจะทำไปขายไป handmade ทุกลูก ด้วยความที่ราคาไม่แพงและรสชาติอร่อย แป้งนุ่ม ไส้แน่น ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ ขายดิบขายดีจนทำไม่ทัน ยิ่งช่วงตรุษจีนแบบนี้บอกเลย ต้องจองล่วงหน้า เดินดุมๆมาหน้าร้านแบบบุโกะ อดกินนะจะบอกให้
ตรุษจีนแบบนี้ต้องมาหาของมงคลไปไหว้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีขนมจีบก็เหมือนก้อนเงินก้อนทองซาลาเปาสีสันสดใส วันนี้เดี๋ยวขอมาบุกชิม มีไส้อะไรบ้างคะเฮีย
อันนี้ไส้ผัก
สีเหลือง
นี่ไส้ผัก นี่ไส้ครีม
แล้วไส้หมูอ่ะ
หมด
หมดโอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวฉันค่อยชิมซาลาเปาไอ้ไส้ขนมจีบละกัน อันนี้ไส้อะไร ดูสิ
ไส้ครีมครับ
ไส้ครีม เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อร่อยมาก ไส้ผักบ้างเฮีย อืม เธอคนกินเจชอบแน่เลยอ่ะ
ครับ มีกลิ่นฟักทองใช่ไหมครับ
อืมไส้ผักอร่อยมากเลยอ่ะ แต่ว่าขนมจีบละเฮีย อร่อยเปล่าก็ไม่รู้ มาขอจิ้มหน่อย อืม ลูกเท่าไหร่เนี่ยเฮีย
ลูกละหกบาทครับ
เต็มปากเต็มคำมากหกบาท โอ้โอ้ร้อนเฮียอร่อยมาก นอกจากซาลาเปาไส้หมู อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้กินเลย
ข้าวเหนียวไก่
ข้าวเหนียวไก่
ครับ
ของเบตง หนูต้องมากี่โมงหนูจะได้กิน
เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ท้อแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์หนูต้องมากี่โมง
ตั้งแต่หกโมงครับ
หกโมงเช้า
ต้องจองด้วย
ตายละ แล้วต้องจองด้วย
ครับ
อ่ะ มาเช้าถึงจะมีให้กิน สายหน่อยของหมดจ้ะ มาบ่ายอย่างคุณนายบุโกะก็อดตามสภาพที่เห็นอยู่ในตู้เนี่ย ของลูกค้าทั้งนั้นจ้ะแม่ ส่วนข้าวเหนียวไก่ เฮียจะทำทุกวันพฤหัสบดี ขายหมดแล้วหมดเลย เพราะเฮียแกทำไม่เยอะค่ะ ข้าวเหนียวไก่หรือหน่อไม้ไก่เป็นอาหารพื้นถิ่นของคนเบตง จะเป็นข้าวเหนียวผัดปรุงรส ใส่เครื่องไก่หมัก กุนเชียง แล้วก็เห็ดหอม ซึ่งในกรุงเทพมหานครแบบเราหากินยากมาก
ซาลาเปาหนมจีบ เป็นสูตรโบราณ
ครับ
สูตรเบตง
ใช่ครับ
เฮียเป็นคนที่
อยู่เบตงเลยครับ
อยู่เบตงอยู่ก่อน
ครับ
และสูตรนี้คือของแม่ หรือของใคร
สูตรของเพื่อนแม่
เพื่อนแม่
คือเพื่อนแม่ที่ที่ยะลาเขาเขาเปิดเป็นซาลาเปากวางเจา
ทำไม เออ อ๋อ
เขาก็เลยเอาชื่อมาให้ใช้
ด้วยความที่ใช้สูตรของเพื่อนแม่ที่เปิดร้านอยู่เบตง เฮียอ้วนก็เลยให้เกียรติท่าน ด้วยการตั้งชื่อร้านว่าซาลาเปากวางเจาให้เหมือนกับร้านต้นตำรับที่เบตงซะเลย
ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรก่อนจะมาขายซาลาเปา
ก่อสร้างครับ
ทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
พอที่บ้านเป็น
วิศวะหมดเลย
จบวิศวะมาหมดเลย
ครับ
อ้าว ดีออกวิศวะทำรับเหมาก่อสร้างมันก็ต้องในเศรษฐกิจ ก็โอเคสิทำไมอยู่ๆมาขายซาลาเปาล่ะ
ก็เจอฟองสบู่แตกครับ
สี่หนึ่ง
ใช่ครับล้มหมดครับ พี่ชายโดนยึดรถอะไรมันย้ายย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหมด
ทุกอย่างล้มหมดเลย
ใช่ครับ
อาชีพอื่นตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงตัดสินใจมาขายขนมจีบซาลาเปาล่ะ
ตอนแรกลองทำปาท่องโก๋แล้ว
แล้วเข้าไหมตอนนั้น
แต่ปาท่องโก๋อ่ะมันต้องทอด
อืม
ก็เลยไม่ชอบ ไม่ชอบทอด
น้ำมันมันร้อน
ใช่ แล้วก็เพื่อนบอกทำไมไม่ทำซาลาเปา น้ำเต้าหู้
อืม
ก็เลยทำซาลาเปา แล้วก็ปาท่องโก๋ก็ให้คนอื่นเอาไปขาย
ก็เลยขายแค่ซาลาเปาอย่างเดียว
ใช่ครับ
และหลังจากนั้นคือขายดีเลยไหม
ยังครับหนึ่งปีวันแรกขายได้เจ็ดบาท
ขายได้ลูกเดียว
ใช่ แล้วก็ข้าวเหนียวไก่เวลาห่อก็ตกพื้นหมามากินเลย
โห
วันนั้นท้อร้องไห้กับแม่ ไปขายที่รวมโชค บอกจะเลิกแล้วพรุ่งนี้ไม่ทำแล้ว ว่ามันทำอะไรไม่เป็นเลย
จนวันนี้ขายดิบขายดี ขายเยอะสุดวันหนึ่งกี่ลูก
ตอนตอนตอนที่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่อ่ะ วันหนึ่งก็เป็นพัน
อ๋อ
รวมหมดนะ
รวมหลายๆอย่างไส้ผักไส้ครีมไส้หมู
ใช่ ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ต้องทำตามออเดอร์
ร่างกายเราได้แค่ไหนแค่นั้น
เพราะว่าเฮียเนี่ยป่วยเป็นสโตรก
ก็วันหนึ่งนอนได้สองชั่วโมง เดินไปเดินมานี้ตาข้างข้างซ้ายเหมือนจมอยู่ในน้ำลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเป็นเลย เราอายุแค่ยังไม่ถึงห้าสิบเลย ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้แล้วคนอื่นจะอยู่ยังไงอ่ะ มันก็เลย
สู้
สู้
หลังจากสามเดือนเขาลุกมาขายเองได้แล้ว
หรอลูกค้าไม่ตกใจไหม
ตกใจทุกคน
ปาฏิหาริย์นะ
ตลาดสดพระรามสี่ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวม แปด ชนิด น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์เฮียอ้วน เจ้าของร้านซาลาเปากวางเจา ป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ โดยเกิดอาการสโตรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร่างกายเป็นอัมพาตครึ่งซีกซ้าย ช่วงที่เฮียป่วยก็ได้พี่ดาวเพื่อนรุ่นน้องมาช่วยทำของ แล้วก็ขายแทนค่ะ ซึ่งเฮียอ้วนทำได้แค่นอนมองเท่านั้นค่ะ
เฮียบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งขายดีมากพี่ดาว จนพักผ่อนน้อย
ครับ
จนกลายเป็นสโตรกมันเกิดขึ้นได้ยังไงตอนนั้นน่ะ
ก็วันหนึ่งนอนได้สองชั่วโมง
ค่ะ
ไอ้สองชั่วโมงนั้นน่ะมันไม่ได้นอนสนิท
ค่ะ
ก็มันกังวลอ่ะเดี๋ยวก็ต้องลงมาเดี๋ยวก็ต้องลงมาทำละ
อืมอืม
มันกังวลอย่างเงี้ยเท่ากับว่าไม่ได้นอนสี่วัน ติดกันเลย
ติดติด
วันที่ห้าเป็น
อาการมันเป็นยังไงวันที่ห้า
อาการวันที่ห้าพอตื่นมาปุ๊บ เดินไปเดินมานี้ ตาข้างข้างซ้าย เหมือนจมอยู่ในน้ำมันเป็นอย่างนี้สักห้าวินาทีแล้วก็หาย
อ่า
มันเป็นวันนี้วันหนึ่งอ่ะมันเป็นสามรอบ
อืม
เราก็ไม่รู้เรื่องตอนนั้นปิดปิดเย็น
ค่ะ
ก็บ่ายสองก็ไม่ไหวละ
ก็เลยปิดเลยบ่ายสอง
ปิดแล้วก็ขึ้นไปพักพอขึ้นไปพักบนลงมาพอวัดห้าทุ่มเป็นเลยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำมันลุกไม่ได้แล้วล้มเลย ครึ่งครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ก็คือครึ่งหนึ่งไม่รู้สึกเลย
ใช่ครับ
เหมือนเป็นอัมพาตครึ่งซีกตอนนั้น
ใช่ครับ
เฮียอ้วนบอกว่าช่วงนั้นซาลาเปาขายดีมากจริงๆ เมื่อออเดอร์เยอะก็ต้องเร่งทำ เพราะทำกันเองไม่ได้จ้างคนมาช่วย ผลที่ได้ก็คือตัวเองที่เป็นเสาหลักต้องมาป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
พอป่วยเป็นสโตรกแล้วทำยังไงธุรกิจของเรา
ก็พี่เราคงจะ
ก็มาทำแทนไป จนกว่าเขาจะหายอะค่ะ
ทำอยู่นานไหมพี่ดาว
ประมาณเดือนสองเดือน
อ๋อก็มาทำแทนเขาเลยตอนนั้นเราคิดไหมว่าแบบเราไม่ได้กลับมาทำแน่ๆ
ใช่
คิด
เลยอ่ะคิดไหม
สามเดือนแรกคิดครับก็นอนอยู่อย่างนี้ครับ
เออแต่เราก็รักษาตามปกติใช่ไหมเฮีย
ก็กลัวพอเรากลัวเสร็จเราเฮ้ยเราอายุแค่ยังไม่ถึงห้าสิบเลยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้แล้วคนอื่นจะอยู่ยังไงอะ
ค่ะ
แล้วมันก็เลย
สู้
สู้
ฮึดสู้เลย
ใช่ครับ
สู้ยังไงคะตอนนั้น
ทุกอย่างใช้มือซ้ายหมดอะไรที่เราไม่อย่างประตูเนี่ย
ฝึก
เราก็ใช้มือซ้ายเปิดอย่างเดียวเลยกินข้าว กินให้มันหกก็ได้
เออฝืนเอา
ใช่ครับมือนี้ห้ามใช้
เอามือที่ไม่ถนัด ใช้ก่อนเปิดประตูหยิบข้าวหกกระช่างมันฝืนสู้เหมือนกายภาพบำบัดอะคุณผู้ชมถูกต้องไหมฝืนสู้ฝืนสู้
ใช่ ใช่ ใช่ครับเหมือน เหมือนต้นไม้อ่ะต้นไม้เราเราไม่ได้รดน้ำต้นไม้อ่ะ เราเราพอเราลดลงไปเนี่ย น้ำมันก็จะขึ้นมาที่ต้นไม้
อ่า
มันจะเข้าเข้ามา
ที่สมองเราคอยสั่งการเราเหมือนกัน
ใช่ คล้ายๆกัน
ถ้าเราไม่ใช้เลยมันก็จะไม่มีการสั่งงาน
มันก็เหมือนผักเลย
คราวนี้เราก็สู้สู้จนสามารถกลับมาเดินได้
ใช่ ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมเฮีย
เกือบปี
โอ้โหถือว่าเร็วนะพี่ดาว
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะปีนึง แต่ว่าหลังจากสามเดือนเขาลุกมาขายเองได้แล้ว
หรอ
ใช่
แสดงว่าก็
แต่
เพราะว่า
ครูสู้เลยอ่ะ
นอนโรงพยาบาลเดือนนึง
ค่ะ
แล้วก็ทำทำให้เขาอย่างเงี้ยวนเวียนอย่างเงี้ย
ก็มันหยิบไม่ได้
ประมาณเกือบสามเดือนอ่ะสองเดือนหน่อยๆ แล้วเขาก็
กลับมาขายเองได้
ทำเองแล้ว
พี่ดาวตอนที่เขาป่วยอ่ะเราคิดไหมว่าเพียจะกลับมาขายของไม่ได้ละ
ไม่คิดคิดว่าเขาสู้
แต่ก็คิดว่าเขาสู้
ใช่
คือสู้แน่ๆล่ะ
ใช่
แล้วเราให้กำลังใจเขาไงตอนนั้นอ่ะ
ก็ให้พักยาวๆไปเลย เดี๋ยวตรงนี้จะ
เดี๋ยวเรานี้ดูแลเองในสามเดือนนั้นเราก็ทำไป
ใช่ ใช่
พอหลังจากนั้นสามเดือนเฮียลุกได้ปาฏิหาริย์นะ
ก็ทำแต่แต่แต่ยังนวดไม่ได้ยังนวดแป้งไม่ได้
แต่ถือว่าเก่งนะสำหรับหนูอ่ะถ้านับกันวันวันหนึ่งถ้าเราอยู่เช้าเย็นแป๊บเดียวสามเดือนสี่เดือนปีนึงยังว่าเร็วเลยแสดงว่าใจสู้
ครับ
กลับมาขายของได้ลูกค้าต้องมีตกใจลูกค้ามีตกใจไหม
ตกใจทุกคน <laughs> ว่า
ลูกค้าลูกค้าตกใจทุกคนเลย
ตกใจใช่ถามว่ากินอะไรอาหารเสริมอะไรไปกินตามอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าหายเร็ว
อ๋อ
ก็คืองดแป้งน้ำตาลเด็ดขาดแล้วก็ของทอดสามอย่าง
มาก
งดเด็ดขาดเลย
ห้ามกิน
ห้ามกิน
แป้งน้ำตาลของทอด
ข้าวขาวอะไรพวกนี้ห้ามทิ้งหมด
แล้วตอนนั้นเฮียกินอะไรอ่ะ
แรกก็กินกินมั่วๆไปก่อนครับกิน
ข้าวขาวเรางดเลย
ไม่กินเป็นปีๆเลยครับน้ำมันมะพร้าวนี่ตัวตัวสำคัญเลย ตื่นมาก็กินเข้าไปก่อนเลย
เออ อย่างที่บอกนะว่าบางทีอะไรก็แล้วแต่เมื่อเราเจอวิกฤตอะเวลาที่เราขายของดีๆเนาะเวลาที่ธุรกิจเรารุ่งเรืองมันต้องมีอะไรอะไรแบบนี้เข้ามา
ครับ
แต่อย่างหนึ่งที่สำคัญคือเฮียเป็นคนสู้ส่วนพี่ดาวเป็นคน support ที่เก่ง ก็เลยธุรกิจเนี่ยมันเลยมาต่อยอดยาวแบบนี้
ใจเท่านั้นค่ะเฮียอ้วนบอกว่าเพราะใจห่วงห่วงทั้งร้านห่วงทั้งแม่ตัวเองจะมานอนเป็นผักแบบนี้ไม่ได้ค่ะทั้งกายภาพทั้งฝึกใช้มือบางทีหงุดหงิดตัวเองเพราะทำไม่ได้นั่งร้องไห้กับตัวเองก็ไม่เคยท้อค่ะพยายามต่อจนกลับมาได้ภายในเวลาแค่สามเดือนปาฏิหาริย์จริงๆค่ะคุณผู้ชมณตอนนี้ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คือดีมากแล้วล่ะค่ะวันนี้เรามาดูเฮียอ้วนปั้นซาลาเปาดีกว่าค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังท้ออยู่ให้ลุกขึ้นมาสู้แบบเฮียอ้วนค่ะ
ครับ
ในสูตรไส้ ของซาลาเปาเรามีใส่อะไรบ้างจริงๆแล้ว
มี
หมูต้องเป็นหมูอะไร
สันคอครับสันคอ
หมูต้องสันคออ่าความเหนียว
มันจะเหนียว
แล้วก็ใช้สันคอแล้วมีอะไรอีกคะ
มีมันแก้ว
มันแก้ว
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
เอามานวดครับ
อ๋อเอาด้วยมันเหนียว
ใช่ครับเอามาตีเหมือนลูกชิ้น
อ๋อสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องมีซอสนะฮะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ใส่ไปเลยค่ะนี่ซอสหอยนางรมนะสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
ครับ อ่าสองช้อนครับโลละสองช้อน
ประมาณนิดนึงอ่ะใส่หน่อยโอเคนี่ให้เพิ่มความอร่อยนะฮะแล้วเราก็นวดนวดให้มันเหนียวเหนียวให้มันเข้ากันใช่ไหมคะเฮีย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไส้นี่ขายดีเลยเหรอ
ไอ้ที่หนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย
ที่สองก็ผัก
อ๋อไส้สองคือไส้ผัก
ครับ
ส่วนมากบางคนเขาก็กินแบบกินเจกินมังอย่างเงี้ยเนาะ
ถ้าถ้าเจก็ผักเยอะมากครับ
ผักก็คือช่วงเจขายดีเลยไส้ผักแต่ไส้หมูก็คือขายดีเหมือนกันตรุษจีนนี่ขายซาลาเปาไส้นี้ดีไหมคะ
ครับ ไข่เยอะที่สุดแล้ว
อ๋อ
ก็ก็ใช้ใช้ไหว้
วันหนึ่งนี่ใช้ ถามหน่อยวันหนึ่งนี่ ใช้ประมาณกี่กิโลช่วงตรุษจีน
ปีที่แล้วมันจะน้อยหน่อยปีที่แล้วปีปีนี้
อ๋อปีที่แล้วมันโควิดอะเนาะแต่ปีนี้คือแน่นๆแน่นอนเพราะต้องจองก่อนล่วงหน้า
ใช่ครับ อ่าอาทิตย์หนึ่ง
ต้องจองก่อนหนึ่งอาทิตย์ การห่อซาลาเปาเนี่ยใช้ถุงมือไม่ได้ต้องใช้มือ เพราะว่ามันจะไม่ถนัดและสำคัญมันจะไม่คือมันจะไม่ stable อ่ะ มันจะต้องมีการวัดชั่งตวง แล้วก็ห่อเป็นจีบให้มันดูสวยงามแบบนี้คุณผู้ชมนี่มันต้องเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องใช้มือ โอ้โห โอ้โหแป๊บเดียวไงเฮีย
ทำยังไงก็ได้ให้ให้มันเรียบแค่นั้นเองครับ
ให้มันมันเรียบ
ให้ข้างล่างมันเรียบครับ
อ๋อทำยังไงก็ได้ให้ข้างล่างมันเรียบ
ใช่
ก็อย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดทำยังไงก็ได้ให้มันเรียบอ่ะเราก็หมุนอย่างนี้เลย อย่างนี้ได้ไหม
มันจะมีร่องมันจะมีร่อง
อ๋อมันก็มีร่องอีกก็ไม่ได้อีก
มันก็ต้องเอาอันเนี้ย
อ๋อ มันต้องทำอย่างนี้ไงให้มันเรียบ
ใช่ใช่
ต่างๆอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็อย่านวดเยอะ
เออ อย่านวดเยอะอีก
นวด นวดเบาๆ
ซื้อกินเถอะเอาง่ายๆ
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ หอมอร่อยเข้มข้นเข้าเนื้อถึงรสชาติ จะหมักผัดต้มย่าง ก็ทำได้ทุกเมนูให้หนึ่งกระเช้าค่ะ สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
เดี๋ยวโอ้โหไส้เยอะมากอะดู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 
ให้มันบางๆเลยค่ะ
อย่าบอกว่าได้อยู่ค่ะ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ค่ะ แป้งหนึ่งโลเนี่ยทำได้กี่ลูก
ถ้าลูกใหญ่ก็ยี่สิบลูก ถ้าลูกเล็กก็หกสิบลูก
แล้วเรียนเราคิดเงินยังไงอ่ะ
อย่างละห้าพันบาทครับ
เฮียสอนจนเป็นเลยไหม
เป็นเลยครับ
แป้งเฮียก็ทำขายต่างหากแยก
ขายให้สำหรับคนที่แบบไม่มีกำลังเรียนเราจะทำได้อีกกี่ปีอ่ะมันต้องเผื่อคนอื่นด้วย
ก็รสมือเฮีย จริง
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว พริกไทยตราไร่ทิพย์ ซาลาเปากวางเจาของเฮียอ้วน ขายซาลาเปาทั้งไส้หมูสับ ไส้หมูแดง ครีม ถั่วดำ และก็ไส้ผัก ซึ่งเฮียอ้วนทำเองทุกไส้ ปั้นเองทุกลูกค่ะ รวมถึงขนมจีบก้อนใหญ่ๆ ให้หมูจุกๆ และข้าวเหนียวไก่ แต่ย้ำว่าต้องจองหน่อยนะคะ รับรองได้กินชัวร์ เมื่อกี้เราดูเฮียปั้นซาลาเปากันไปแล้ว คราวนี้มาดูพี่ดาวปั้นกันบ้างค่ะ คนนี้ยืนหนึ่งเรื่องปั้นเปาบอกเลย
ปั้นมาอยู่กี่ปีอะพี่ดาว
สิบกว่าปีนะเพราะเพราะว่ามาดูแม่เขาทำ
หรอ อ๋อแค่มาดูอย่างเดียวเองหรอ
แล้ว ค่ะ
แล้วก็เป็นเลย
แล้วก็ลักจำเอา
พอตอนทำเป็นครั้งแรกอะ เราปั้นอย่างนี้ได้เลยไหม
ก็ได้แบบนี้เลย แต่ว่ามันไม่สวยไม่สวยแบบนี้
ก็คือเราต้องฝึก
ค่ะ
ดูดิดูดิความชำนาญอะแป้งเฮียเนี่ยไม่ต้องค้างคืน
ไม่ต้องครับก็ก็ทำทำออกมาปั๊บก็ห่อเลย
สูตรใหม่คือพอผสมเสร็จปุ๊บก็เอามาขายได้เลย
ใช่ครับ
มันก็อร่อยนุ่มเหมือนกันเอาบุโกะถามหน่อยไอ้วันละสามพันสี่พันลูกที่นวดกันเนี่ยทำกันเยอะไหมพี่ดาว
ใช่ สองคนเนี่ย
ทำกันทำกันทำกัน
ทำสองคน
คนนี้แหละเก่งที่สุด
หรอ
ครับผม
เวลาที่มันเยอะๆอะเราไหวไหม
ต้องไหวค่ะ
ต้องไหวเพราะว่าเรา
เสียเสียดายลูกค้า
เสียดายลูกค้าเนาะ
ใช่
แล้วอุ้ยทำไมให้ไส้เยอะขนาดทุกอันเหมือนกันหมดเลยไหม
หมดเหมือนกันหมดค่ะ
อุ้ย ไส้เยอะมากอะดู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 นี่สวยมากเลยอ่ะคุณพี่ดาวพี่ดาวเก่งมากอ่ะ
อันนี้แป้งมันยังไงนี่
แล้วเป็นคนมือเบาอ่ะพี่ดาวขึ้นรูปให้หนูหน่อย
นั่นแหละ ทำอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เอาบางๆตรงนี้ให้มันหนา
บางๆหนาแล้วใส่ไส้
ค่ะ เนี่ยค่ะ
อ่ะแล้วหนูก็จับ
จับกดตรงนี้แล้วก็ดึง
ดึง
ก็พับอย่างเงี้ย ใช่ให้มันบางๆเลยค่ะ <laughs> ให้มันบางๆอ่ะเนี่ยเนี่ยให้มันแบนๆไปเรื่อยๆ
อ๋อโอเค เออหนูก็เกือบได้ละ
เนี่ยแหละนั่นแหละแล้วก็หมุนๆไปเรื่อยๆตามมือแล้วก็บีบๆจนจบกดลงไป <laughs> นั้น <laughs> นึ่งออกมาก็
ได้เยอะ เยี่ยมเอาค่ะได้อยู่ค่ะ
นึ่งออกมาก็ไม่รู้แล้วเนาะ
นึกออกมาก็ไม่รู้แล้ว ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ค่ะ
<laughs>
ดิฉันซื้อกินเถอะค่ะดิฉันไวเล็บยาวด้วยค่ะ
เห็นด้วยจ้ะซื้อกินเถอะคุณนาย ดูเหมือนจะง่าย แต่เอาเรื่องเหมือนกันนะเธอ พี่ดาวบอกว่าตอนนี้ความเร็วในการปั้นน่าจะอยู่ลูกละไม่เกินเจ็ดวินาทีจ้า เร็วมาก
แป้งหนึ่งโลเนี่ยทำได้กี่ลูก
ถ้าลูกใหญ่ก็ยี่สิบลูก
ลูกใหญ่ยี่สิบลูก
ถ้าลูกเล็กก็หกสิบลูกค่ะ
ราคาต่างกันไหมฮะ
อ่าลูกเล็กสิบห้าบาทลูกใหญ่ยี่สิบบาท
โหกินลูกใหญ่ไปเถอะงั้นน่ะ
ใช่ลูกใหญ่คุ้มกว่า
แล้วคนที่เขารับไปขายส่วนมากเขาเขาขายลูกเท่าไหร่คะแล้วเราเขารับไปยังไง
ก็คือของเรายี่สิบเราลดให้เขาสองบาท
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปบวกเอา
ไปขายยี่ห้าสามสิบได้เพราะเวลาเรานึ่งแบบปุ๊บมันจะฟูกว่านี้อีกนะพี่เนาะ
ได้ครับ
นี่ไงเขาแก้แล้วค่ะ
แก้แล้ว
พี่ดาวเขาแก้แล้วค่ะพี่ดาวทำเร็วมากเลยอะชั่วโมงนึงทำได้กี่ลูกสถิติเคยนับไหม
เยอะอยู่นะ
ประมาณ
ไม่เคยนับเนาะ
หนูว่าเยอะมากเป็นร้อยอะ
พี่ดาวบอกว่าที่ต้องปั้นเร็ว เพราะว่าจะไม่ทันลูกค้าค่ะ เสียดายแย่เลย
วันพีคๆเวลาขายอะขายได้เยอะสุดกี่ลูก
อ่าถ้าลูกใหญ่ก็เฉพาะหมูสับก็สามร้อย
โอ้โหสามร้อยลูกอ่ะไม่ธรรมดา
แต่ถ้าแต่เจมันจะขายเจเยอะกว่า เจสามพันลูก
หา แล้วทำยังไงทันน่ะ
ก็ต้องปั้นปั้นเข้าเข้าตู้แช่ไว้แล้วก็ทำอย่างเงี้ยทุกวัน
ปั้นทั้งวันทั้งคืนเลย
ก็ทำจนเป็นอย่างเงี้ย
ใครอยากมีอาชีพก็ลองเข้ามาคุยกับเฮียได้นะคะ และสำหรับใครที่ไม่มีเงินทุนมาเรียน มาซื้อแป้งกับไส้ไปห่อไปปั้นขายก็ได้ ย้ำนะคะว่าเฉพาะคนที่ไม่มีกำลังเรียนเท่านั้นค่ะ
เฮียเฮียเห็นเฮียบอกว่าแป้งเฮียก็ทำขายต่างหากแยก
ครับ ขายให้สำหรับคนที่แบบไม่มีกำลังเรียน
ซื้อสำเร็จไปทำขายเลยไส้หมูก็เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วขายยังไงแป้งอะ
ขายเป็นโลครับ
โลเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะปรับขึ้นมานิดหน่อยครับ
อ๋อสมัยก่อนแป้งนวดแล้วโลละร้อยห้าสิบหมูสับหมูแดงสองร้อยถั่วครีมเผือกหนึ่งร้อยไส้เผือกไส้ถั่วเหลือง
ใช่ ครับ
ร้อยเดียวดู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  เฮียบอกมันช้าไม่ได้หรอกเก่งจังเลยเนาะ
ถ้ามือซ้ายมันดีมันจะ
เดี๋ยวเขาดูหน่อย
มันจะสวยกว่านี้
นี่ก็สวยแล้วค่ะเฮียค่ะแล้วข้างในอ่ะไส้แน่นมากเลยนะลูกละยี่สิบโคตรคุ้มเลยอ่ะ แต่จริงๆแล้วว่า คนที่เขาไปไปทำเองอ่ะเขาก็ต้องมีความเก่งนะ
หมายถึงว่าไส้กับแป้งเหรอครับ
ใช่
ส่วนมากมาเรียนเลยครับ
แล้วเรียนเราคิดเงินยังไงอ่ะ
อย่างละห้าพันบาทครับ
เอ้าก็ไม่แพงนี่
ครับ
ถูกป่ะ
ถูกครับ
เรียนก็คือเรียนไปจนเป็นเลยเรียนแป้งห้าพันเรียนหมูห้าพัน
อย่างละเลยครับ
อย่างละห้าพันก็คือหมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ
ถูกป่ะเฮียสอนจนเป็นเลยไหม
เป็นเลยครับ ไม่เป็นก็ต้องกลับมา
แล้วคือเรียนคือวันหนึ่งเหรอ
เรียนจนเป็น
ห้าหมื่นหนึ่งเนี่ยนะ
อย่างสมมติว่าพี่พี่เรียนหมูสับอย่างเงี้ย
เออ
สอนนวดเนี่ย ก็นวดจนเป็นอ่ะ ถ้าไม่เป็นก็ก็กลับมาเรียนจนเป็น
ก็คือเสียห้าพันเนี่ย
ครับ
เฮ้ยก็ดูครูบอก
ก็อยากให้เขามีอาชีพอ่ะ
เฮียรู้ป่ะเฮียคิดดีเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่คือทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้ลดมือเหมือนกันหมดทุกคนหรอกเฮียทำก็ลดมือเฮีย
เพราะเราจะทำได้อีกกี่ปีอ่ะ ใช่ไหมครับ
ถูก
มันต้องเผื่อคนอื่นด้วย
จริง เฮียบอกว่าเฮียเป็นคนเบตงแท้ๆเลยเป็นคนจีน
ครับ จีนครับ
เชื้อสายอะไรคะ
กวางตุ้งเลย
ตลาดที่ที่เบตงเขาพูดจีนกันหมดเพราะคนจีนเยอะ
ก็เวลาเราออกไปซื้อของเราก็ต้องพูดจีน
เออ
ครับ
จะได้ราคาพิเศษ ไหมไม่เกี่ยวแต่ก็พูดกันคุยกัน
ไม่ไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าคนขายก็คนจีน คนซื้อคนจีน แต่ตอนนี้อิสลามออกมาทำการค้ากันแล้ว
อ๋อก็จะมีหลายชาติหลายใจ
แต่อิสลามก็พูดจีนได้
หรอ
เราก็ฟังของเขาได้
เก่งจังเลยอะเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นจีนแท้ๆจีนอิสลามเขาก็เป็นคนบ้านเดียวกันหมดนั่นแหละทำธุรกิจทำมาหากินด้วยกันหมดนั่นแหละ
ใช่ ใช่ก็ ใช่ครับ
วันที่เราออกกับวันนี้ตรงกับวันไหว้เจ้าพอดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้เฮียมาจัดโต๊ะไหว้เจ้าให้ดูว่าต้องไหว้ยังไงบ้าง
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสด
อ่าแล้วนี่ก็คือโต๊ะไหว้ที่เราจัดเอาไว้นะฮะอย่างที่บอกนี่คือซาลาเปา
ครับ ครับ
ที่เรามาจัดโต๊ะก็จะมีซาลาเปามีผลไม้ก็คือมีสับปะรดมีส้มมีไก่มีเป็ดนะฮะมีกระดาษเงินกระดาษทองน้ำชา
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เหล้าไหมคะนี้
ครับผม ใช่ครับ
ใช่แล้วก็มีขนมจีบ
ครับ
ที่เป็นเหมือนก้อนทองเนาะ
ครับ
เท่านี้ก็คือตามเราแหละตามที่เรากำลังศรัทธาแหละ
ใช่ๆตามกำลังเรา
ก็จะมีความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราและก็ครอบครัวด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะเฮียอ้วนขาที่ให้มาบุกนะคะ ถึงร้านซาลาเปากวางเจาสูตรดั้งเดิมจากเบตงเลยนะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นเทศกาลตรุษจีนก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮั่วไช้อั่งเปาตัวตัวไก่นะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ทอง สัปดาห์หน้าตลาดสดพระรามสี่จะพาไปที่ไหนต้องรอติดตามวันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ แฮงๆค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮั่วไช้ เออ เฮียแอบถามได้ไหม
ครับ
ว่าหนูจะได้กินซาลาเปาไส้หมูสับไหม
ต้องพรุ่งนี้แล้วครับ
กี่โมงนะ
หกโมงเช้าครับ
ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
หกโมงเช้าไม่ไหวแล้วอ่ะ
ครับ
โพลิพัทจัดให้